สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Paranoid Agent กันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรื่องราวของไอ้เจ้าโชเนนแบทมันลุกลามบานปลายไปมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวหนังจะได้ตัดภาพมาให้เราเห็นกับหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่กำลังเดินกลับบ้านผ่านท่ามกลางเสียงซุบซิบถึงข่าวลือเรื่องโชเนนแบทบางก็ว่าโชเนนแบทมันได้เติบโตขึ้น บางก็ว่ามันได้กลายเป็นยักษ์หน้าตาพิกลพิการ ซึ่งทุกข่าวลือนั้นมันล้วนแล้วแต่เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าในตอนนี้เจ้าโชเนนแบทมันได้แข็งแกร่งขึ้นราวกับเป็นปีศาจจริง ๆ ไปแล้ว กระทั่งพอเมื่อหญิงวัยกลางคนคนนั้นเธอได้กลับมาถึงที่บ้าน เธอก็ได้พบเข้ากับไอ้เจ้าโชเนนแบทที่มารอฆ่าเธออยู่ก่อนแล้ว แต่ทว่าเธอกลับไม่ได้มีท่าทีที่หวาดกลัวไอ้เจ้าโชเนนแบทเลยแม้แต่น้อย เพราะถึงแม้เธอจะยอมรับว่าเธอเองอาจจะเป็นคนที่เรียกให้มันออกมาเพื่อปลดปล่อยเธอออกจากความทุกข์ แต่ถึงกระนั้นเธอก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ก่อน ว่าถ้าหากเธอทำแบบนั้นสุดท้ายมันก็เท่ากับว่าตัวเธอเองได้ทรยศต่อสามี ซึ่งหญิงวัยกลางคนคนนี้เธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เธอเป็นภรรยาของอดีตสารวัตรอาคารินั่นเอง ซึ่งทันทีที่ไอ้เจ้าโชเนนแบทมันได้ยินแบบนั้นเข้า มันก็ถึงกับหยุดชะงัก ก่อนที่คุณนายอาคาริเธอจะได้พูดถึงเรื่องการกระทำอันหลงผิดของมันขึ้นมา ว่าการที่มันไล่ออกทำร้ายผู้คนตามอำเภอใจโดยคิดเอาเองว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกนั้น ความจริงแล้วมันไม่ได้ช่วยใครในระยะยาวเลยแม้แต่น้อย หลังสิ้นประโยคนั้นคุณนายอาคาริเธอก็ได้สั่งให้ไอ้เจ้าโชเนนแบทมันนั่งลง เพื่อที่เธอจะได้อธิบายให้มันเข้าใจ ว่าคนเรานั้นไม่ได้อ่อนแอหรือเสื่อมทรามเหมือนอย่างที่มันคิดทุกคน โดยคุณนายอาคาริเธอได้เล่าถึงเรื่องราวชีวิตของตัวเองให้โชเนนแบทมันฟัง ว่าเธอนั้นเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแอมาตั้งแต่เกิด ซึ่งใครต่อใครก็มักจะพูดอยู่เสมอว่าเธอจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ดังนั้นเมื่อเธอเติบใหญ่ขึ้น เธอจึงไม่คิดฝันเรื่องที่จะแต่งงานเลยแม้แต่น้อย แต่ทว่าพอเมื่อเธอได้พบกับอดีตสารวัตรอาคาริ มันก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป เขาสามารถยอมรับในทุกสิ่งที่เธอเป็นโดยไร้ซึ่งข้อกังขา ราวกับว่าเขาไม่ต้องการหญิงใดหรือใครอื่นอีก ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอสุขล้นไปทั้งใจจนพวกเขาทั้งคู่ตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน แต่ทว่าความสุขเหล่านั้นก็อยู่กับพวกเขาได้เพียงประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น เพราะหลังจากนั้นไม่นานนัก คุณนายอาคาริเธอก็ได้มาทราบทีหลังว่าเธอนั้นไม่สามารถมีบุตรได้ ซึ่งนั่นมันทำให้เธอรู้สึกไร้ค่าและหมดหวังเป็นอย่างมาก จนเธอนั้นไม่กล้าที่จะไปสู้หน้ากับสามีและได้แต่สาปแช่งร่างกายของตัวเอง แต่ทว่าอดีตสารวัตรอาคาริเขากลับไม่ได้ถือโทษโกรธเธอเลยแม้แต่น้อยหนำซ้ำเขายังได้โอบกอดเธออย่างแนบแน่นยิ่งกว่าครั้งไหน พร้อมกับได้พูดปลอบประโลมเธอว่าพวกเขาทั้งคู่จะต้องยอมรับความจริงในสิ่งที่มันเป็นและเดินหน้าต่อไป ซึ่งคุณนายอาคาริเธอไม่เคยเจอใครที่ประเสริฐและจิตใจสูงส่งเช่นเขามาก่อน และเพื่อเป็นการตอบแทนความดีเหล่านั้น คุณนายอาคาริเธอจึงตัดสินใจว่าเธอจะเป็นผู้หญิงที่มีค่าและจะอุทิศตัวเองเพื่อสามีที่แสนดีของตนจวบจนถึงวาระสุดท้าย โดยไม่หยิบนำเอาเรื่องสุขภาพของตัวเองมาเป็นข้ออ้างใด ๆ กระทั่งหลังจากนั้นไม่นาน ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่มันก็เริ่มห่างเหินกันไปไม่เหมือนแต่ก่อน ซึ่งถึงแม้ว่าคุณนายอาคาริเธอจะเข้าใจดีว่าสามีของเธอเขาจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาดูแลคนไร้ประโยชน์ที่เป็นภาระแบบเธอ แต่ในบางครั้งเธอก็อดที่จะคิดไม่ได้ ว่าเขาอาจจะเริ่มเหนื่อยหน่ายกับสภาพที่เป็นอยู่และใช้งานมาเป็นข้ออ้างในการตีตัวออกห่าง ซึ่งเพียงแค่คิดว่าเธอจะต้องสูญเสียเขาไป มันก็ทำให้เธอเจ็บปวดจนเกินจะทนรับไหว ซึ่งทันทีที่ไอ้เจ้าโชเนนแบทมันเริ่มได้กลิ่นความสิ้นหวังจากคุณนายอาคาริร่างกายของมันก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นและพร้อมที่จะเงื้อไม้ฟาดให้เธอสิ้นใจตายได้ทุกเมื่อแต่ทว่าคุณนายอาคาริเธอก็ได้เบรกมันเอาไว้เสียก่อนเพราะเธอรู้ดีว่าที่ผ่านมาสามีของเธอดูแลเธออย่างดีมาโดยตลอดซึ่งถ้าหากเธอไม่เชื่อใจเขาเพื่อเป็นการตอบแทนแล้วล่ะก็เธอเองก็คงจะไม่ใช่ภรรยาที่ดีเท่าไหร่นักเพราะพวกเขาสองสามีภรรยาต่างก็เป็นที่พักใจของกันและกันโดยในขณะที่คุณนายอาคาริเธอกำลังเล่าเรื่องต่อไปเรื่อยๆนั้นไอ้เจ้าโชเนนแบทที่อยู่ตรงหน้ามันก็เริ่มยืดเส้นยืดสายเพื่อรอจังหวะที่จะลงมือเล่นงานเมื่อถึงคราวที่จิตใต้สำนึกของเธอหมดหวัง ตัดสลับมาที่ทางด้านของอดีตสารวัตรอาคาริที่ต้องลาออกจากราชการเขาก็ได้กลายไปเป็นรปภ.ฟรีแลนซ์ที่คอยดูแลไซต์งานก่อสร้างตามสถานที่ต่างๆโดยที่เขานั้นต้องวิ่งรับจ็อบทำงานถึง3ที่ในวันเดียวกระทั่งในเย็นวันเดียวกันนั้นเองอดีตสารวัตรอาคาริเขาก็ได้ไปพบเข้ากับอินุคานิที่ซึ่งในอดีตเคยเป็นนักโทษที่ถูกเขาจับเข้าคุกแต่ทว่าอินุคานิและสารวัตรอาคาริพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้ติดใจเรื่องในอดีตที่ผ่านมาเลยแม้แต่น้อยหนำซ้ำด้วยความที่พวกเขาทั้งคู่พูดคุยถูกคอกันมันจึงทำให้ทั้งสองสนิทสนมกันได้อย่างรวดเร็วตัดสลับกลับมาที่คุณนายอาคาริที่ยังคงเล่าเรื่องให้โชเนนแบทฟังอยู่นั้นแม้ว่าในตอนนี้เธอจะรู้สึกห่างเหินกับสามีมากสักแค่ไหนแต่เธอก็อดทนทำหน้าที่ของภรรยาได้เป็นอย่างดีเพื่อทำให้บ้านหลังน้อยของพวกเขาทั้งสองยังคงเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดเพื่อให้สามีของเธอได้กลับมาพักผ่อนแต่ทว่าหลังจากที่เกิดคดีโชเนนแบทขึ้นทุกสิ่งอย่างที่พวกเขาสองสามีภรรยาได้ร่วมกันสร้างขึ้นมามันก็ได้พังทลายลงไปในพริบตาสามีของเธอต้องกลายไปเป็นคนตกงานและสูญเสียทุกสิ่งอย่างไปอย่างน่าเสียดายหลังสิ้นประโยคนั้นของคุณนายอาคาริไอ้เจ้าโชเนนแบทมันก็ได้หัวเราะออกมาด้วยความสะใจก่อนที่มันนั้นจะได้เงื้อไม้ฟาดใส่เธอด้วยแรงทั้งหมดที่มีแต่ทว่ามันก็ทำให้เธอเป็นได้แค่เพียงแผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้นเพราะคุณนายอาคาริเธอยังไม่สิ้นหวังกับชีวิตและไม่ได้คิดที่จะยอมแพ้เลยแม้แต่น้อยซึ่งไม่ว่ายังไงเธอกับสามีก็ยังจะคงดิ้นรนเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้าแถมในตอนนี้สามีของเธอก็ได้งานใหม่แล้วและเขาก็กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อฟื้นฟูครอบครัวซึ่งคำพูดเหล่านั้นของคุณนายอาคาริมันก็ทำให้ไอ้เจ้าโชเนนแบทที่รู้สึกเคืองใจจนเต็มแก่เริ่มมีน้ำโหและไล่ทำลายข้าวของต่างๆที่อยู่โดยรอบ หลังจากนั้นคุณนายอาคาริเธอก็ได้เล่าถึงช่วงเวลาที่เธอต้องเผชิญกับมรสุมทางการเงินที่รุมเร้าในขณะที่ค่ารักษาพยาบาลของเธอนับวันมันก็มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นจนเธอไม่มีปัญญาจ่ายซึ่งด้วยความที่คุณนายอาคาริเธอไม่อยากที่จะต้องให้สามีมาร่วมทนทุกข์ด้วยกันเธอจึงได้บอกให้เขาทิ้งตัวภาระอย่างเธอไปซะและปล่อยให้เธอได้ตายไปอย่างไร้ค่าซึ่งทันทีที่อดีตสารวัตรอาคาริเขาได้ยินแบบนั้นเข้าเขาก็ได้สั่งห้ามไม่ให้เธอพูดแบบนั้นอีกเพราะเขารู้ดีว่าเธอแค่อยากที่จะหลีกหนีจากความเป็นจริงก็เท่านั้นซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ใครจะสามารถหลีกหนีได้พ้นและการที่คนเราจะเอาชนะความเจ็บปวดเหล่านั้นได้มันก็มีแต่ที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงเพื่อสู้กับมันเท่านั้นซึ่งมันช่างแตกต่างจากวิธีของโชเนนแบทที่เที่ยวออกทำร้ายผู้คนด้วยความหลอกลวงทั้งที่มันไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นมาเลยเพราะสิ่งที่มันทำก็เป็นแค่เพียงภาพลวงตาเหมือนกับตัวมันเองที่ไม่ต่างอะไรกับตัวการ์ตูนมาโรมิที่ถูกจินตนาการสร้างขึ้นมา หลังสิ้นประโยคนั้นไอ้เจ้าโชเนนแบทมันก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความวิตกก่อนที่คุณนายอาคาริเธอจะได้ใช้จิตใจอันเข้มแข็งของตนขับไล่มันไปอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนซึ่งในเย็นวันเดียวกันนั้นเองหลังเลิกงานอดีตสารวัตรอาคาริกับอินุคานิพวกเขาก็ได้พากันมาดื่มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งก่อนที่อดีตสารวัตรอาคาริเขาจะได้เริ่มเล่าถึงความดีของภรรยาเขาให้อินุคานิฟังว่าในสมัยที่เขายังเป็นตำรวจนั้นเธอต้องทำงานบ้านอย่างหนักด้วยตัวคนเดียวและคอยเตรียมอาหารอย่างดีเพื่อรอให้เขากลับบ้านเสมอแต่ทว่าในตอนนี้ชีวิตของเขากลับต้องมาพังทลายลงและไม่สามารถเป็นที่พึ่งพิงให้เธอได้อีกแล้ว หลังจากนั้นเมื่ออดีตสารวัตรอาคาริเขาได้เดินออกมาจากร้านอาหารเขาก็ได้พบว่าตัวเองกำลังอยู่ในโลกที่ผู้คนและสิ่งของรอบตัวกลายไปเป็นกระดาษ2มิติโดยผู้คนที่อาศัยอยู่ในโลกแห่งนี้นั้นล้วนแล้วแต่มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มและเต็มไปด้วยความเบิกบานราวกับว่ามันเป็นโลกในอุดมคติที่เต็มไปด้วยความสงบสุขที่ความทุกข์หรือความกดดันใดๆก็ไม่อาจที่จะสามารถย่างกรายเข้ามาได้ตัดสลับมาที่ทางด้านของมานิวะหลังจากที่เขาต้องออกจากราชการเขาก็ได้กลายไปเป็นคนติ๊งต้องถือดาบศักดิ์สิทธิ์ราวกับอยู่ในเกมและใช้คลื่นวิทยุที่เขาสร้างขึ้นคอยฟังเสียงหัวใจของเหล่าผู้คนที่กำลังทนทุกข์เพื่อไล่ปราบโชเนนแบทและยุติไม่ให้ผู้คนจินตนาการหรือสร้างข่าวลือเกี่ยวกับมันเพราะสิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้เจ้าโชเนนแบทเติบโตและยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นแต่ทว่าลำพังเพียงเขาแค่คนเดียวก็ไม่อาจต่อกรกับไอ้เจ้าโชเนนแบทได้ไหวซ้ำร้ายไปกว่านั้นไอ้เจ้าโชเนนแบทของมานิวะมันยังมีหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัวและดุร้ายยิ่งกว่าโชเนนแบทตัวไหนๆที่ผู้คนเคยพบเห็นซึ่งด้วยเหตุนี้เองมานิวะเขาจึงมักจะไปขอคำปรึกษาจากท่านผู้เฒ่าคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนกุมความลับของโชเนนแบทเอาไว้ทั้งหมดแต่ทว่าก็น่าเสียดายที่ก่อนมานิวะเขาจะได้รู้ความจริงของโชเนนแบทข้อสุดท้ายทางท่านผู้เฒ่าเขาก็ดันมาสิ้นใจตายไปเสียก่อนหนำซ้ำพอเมื่อมานิวะเขารู้ข่าวเรื่องที่คุณนายอาคาริเธอสามารถปราบโชเนนแบทได้ด้วยตัวคนเดียวเขาที่ตรงไปขอคำชี้แนะจากเธอก็ได้พบเข้ากับปริศนาใหม่ที่แก้ไม่ตกถึงเรื่องที่ว่าไอ้เจ้าโชเนนแบทนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับตัวการ์ตูนมารุมิซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองเจ้าตัวการ์ตูนมารุมิที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามมันก็ได้เข้าไปครองใจผู้คนทั่วทั้งเมืองจนมีโปสเตอร์ติดตามผนังตึกและสินค้ามารุมิมากมายหลากหลายรูปแบบก็ถูกผลิตออกมาให้ผู้คนได้เลือกซื้อซึ่งมันก็ทำให้คนทั้งเมืองลืมชีวิตที่เป็นอยู่ไปชั่วขณะและลุ่มหลงไปกับความน่ารักน่าชังของเจ้ามารุมิไม่เว้นแม้แต่ลูกสาวของฮิรุคาวะที่ความจำเสื่อมและนั่งซึมถือเจ้ามารุมิอยู่ข้างๆพ่อโรคจิตของเธอหรือแฟนหนุ่มของคุณครูฮารุมิที่นำเจ้ามารุมิมาเป็นหมอนหนุนนอนราวกับว่าในตอนนี้กระแสแห่งความสุขจอมปลอมมันกำลังได้แผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง หลังจากนั้นมานิวะที่ยังไม่ลดละความพยายามในการหาความจริงเกี่ยวกับไอ้เจ้าโชเนนแบทเขาก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับเหล่าฟิกเกอร์สาวกลุ่มหนึ่งที่ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือเขาจนมานิวะเขาได้พบเข้ากับเบาะแสสำคัญถึงข่าวดังเมื่อ10 ปีที่แล้วที่มีเด็กนักเรียนประถมคนหนึ่งถูกทำร้ายด้วยไม้เบสบอลโดยเหยื่อในครั้งนั้นเธอก็คือซากิจังที่มีอายุแค่เพียง12 ปีเท่านั้นซึ่งทันทีที่มานิวะเขารู้แบบนั้นเขาก็ได้คลำเบาะแสไปจนถึงบ้านเกิดของซากิจังและได้พบเข้ากับพ่อผู้เข้มงวดของเธอซึ่งนั่นมันก็ทำให้มานิวะเขาได้มารู้ความจริงทีหลังว่าแท้จริงแล้วเจ้ามาโรมิมันก็คือชื่อของหมาที่ซากิจังเธอเคยเลี้ยงเมื่อตอนเด็กหนำซ้ำบทสัมภาษณ์ในชีวิตของซากิจังในทีวีมันก็ได้เผยให้เราเห็นกับสมุดสเก็ตภาพในอดีตของเธอที่มีภาพของโชเนนแบทตัวเล็กๆถูกวาดเอาไว้อยู่ หลังจากนั้นเมื่อมานิวะเขาสามารถประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดจนสามารถไขคดีของไอ้เจ้าโชเนนแบทได้สำเร็จ เขาก็ได้โทรไปหาซากิจังเพื่อพูดเตือนให้เธอหยุดสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ซะ พร้อมกับได้พูดข้อความที่พ่อของเธอฝากมาบอกว่าลูกไม่ต้องทนทุกข์อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่ทว่ายังไม่ทันที่พวกเขาทั้งสองจะได้พูดคุยกันจนรู้ความไอ้เจ้ามาโรมิมันก็ได้มาตัดสายโทรศัพท์ทิ้งไปเสียก่อน ซึ่งการที่มานิวะเขาได้ขุดเอาปูมหลังของซากิจังมาพูดบีบคั้นเธอแบบนี้นั้น มันก็ทำให้ซากิจังเธอถึงกับช็อกและได้พูดกล่าวโทษกับสิ่งอื่นต่างๆนานาว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดของเธอ ซึ่งทันทีที่ความสิ้นหวังและจนตรอกของซากิจังมันได้ส่งกลิ่นฟุ้งไปทั่ว ไอ้เจ้าโชเนนแบทมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาไล่ทำร้ายเธออย่างบ้าคลั่ง จนทำให้เธอจำเป็นที่จะต้องวิ่งหนีตายเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ทว่าในขณะที่เธอกำลังถูกไอ้เจ้าโชเนนแบทไล่ทำร้ายนั้น ทันใดนั้นเองมานิวะเขาก็ได้โผล่ออกมาช่วยเธอเอาไว้ได้ทัน ด้วยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้รู้ เพื่อใช้ขจัดภาพมายาทั้งหมดให้สิ้นไป ซึ่งแท้จริงแล้วอาวุธชิ้นใหม่ที่มานิวะเขาเพิ่งได้รับมานั้น มันก็คือไม้เบสบอลของพ่อซากิจังนั่นเอง แต่ทว่าถึงแม้อาวุธของมานิวะมันจะแข็งแกร่งมากสักแค่ไหน แต่เขาก็ไม่อาจที่จะต่อกรกับไอ้เจ้าโชเนนแบทได้เลย ส่วนทางด้านของซากิจังและเจ้ามารุมิเมื่อพวกเขาสบโอกาส พวกเธอก็ได้อาศัยใช้จังหวะนั้นรีบพากันหนี กระทั่งมารู้ตัวอีกที พวกเธอก็ได้โผล่ออกมาอยู่ในโลกแห่งกระดาษและพบเข้ากับอดีตสารวัตรอาคาริ หลังจากนั้นในเช้าวันถัดมาจู่ๆสินค้าของเจ้ามารุมิมันก็ได้หายไปหมดทั้งเมืองเพียงชั่วข้ามคืน จนมันได้ทำให้ผู้คนเริ่มกลับมาตกอยู่ในความจริงอันสิ้นหวังอีกครั้ง มาเรียที่เคยหายไปจากชีวิตของฮารุมิบัดนี้เธอก็ได้กลับมาแล้ว อีจิที่เพิ่งจะเริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้แบบปกติก็ถูกเพื่อนๆที่โรงเรียนกลั่นแกล้งซ้ำร้ายไปกว่านั้นคุณนายอาคาริเธอก็ดันมาล้มป่วยกลางคันจนต้องถูกนำตัวมารักษาด่วน ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเอง ทางซากิจังที่หลุดเข้ามาอยู่ในโลกกระดาษกับอดีตสารวัตรอาคาริ พวกเขาทั้งคู่ก็ได้พากันท่องไปในโลกอันแสนสุข โดยไร้ซึ่งวี่แววของไอ้เจ้าโชเนนแบทซึ่งมันช่างแตกต่างจากโลกความเป็นจริง ที่กำลังถูกความหวาดระแวงดูดกลืนให้โลกทั้งใบตกเข้าไปสู่ฝันร้ายแห่งความสิ้นหวัง ซึ่งในช่วงเวลาวิกฤตนั้นเอง มานิวะเขาก็เผอิญจับคลื่นเสียงของอดีตสารวัตรอาคาริได้ และได้ติดต่อเข้าไปหาเขาในโลกกระดาษ เพื่อบอกให้อดีตสารวัตรอาคาริเขารีบส่งตัวซากิจังออกมาซะเพราะไอ้เจ้าโชเนนแบทมันก็เหมือนกับเจ้าตัวการ์ตูนมาโรมิที่กำเนิดมาจากซากิจัง ซึ่งเธอคือกุญแจสำคัญที่จะสามารถกำจัดโชเนนแบททิ้งและทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติ แต่ทว่าอดีตสารวัตรอาคาริเขากลับไม่ได้สนใจในคำเตือนของมานิวะเลยแม้แต่น้อย เพราะในโลกกระดาษใบนี้มันล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยความชื่นมื่นในแบบที่เขาฝัน แถมณที่แห่งนี้เขายังได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองที่เขาแสนจะภาคภูมิใจ แต่ทว่าในขณะที่อดีตสารวัตรอาคาริเขากำลังลุ่มหลงไปกับความสุขจอมปลอมอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ได้เผอิญเหลือบไปเห็นกับภรรยาของเขาที่ไม่น่าจะโผล่ออกมาอยู่ในโลกแห่งนี้ได้ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้อดีตสารวัตรอาคาริเขาสับสนเป็นอย่างมาก และได้หนีลงไปในโลกมายาจอมปลอมลึกมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ว่าเขาจะหลีกหนีภรรยาของตัวเองไปที่ไหน สุดท้ายเขาก็ไม่อาจที่จะหนีความจริงอย่างเธอได้พ้น เพราะสิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่ภาพมายาจอมปลอมเหมือนกับสิ่งอื่นๆที่อยู่ในโลกกระดาษแห่งนี้ แต่มันคือดวงจิตที่กำลังจะใกล้ตายของภรรยาเขา ที่ได้ใช้วาระสุดท้ายของตัวเองโผล่ออกมาเตือนสติให้อดีตสารวัตรอาคาริเขาอยู่กับความเป็นจริง ไม่ใช่ลุ่มหลงไปกับสุขจอมปลอมแบบนี้ ซึ่งการช่วยเหลือในครั้งนั้น มันก็ทำให้อดีตสารวัตรอาคาริเขาตาสว่างขึ้นมา ว่าถึงแม้โลกกระดาษแห่งนี้มันจะเต็มไปด้วยความสุขมากสักแค่ไหน แต่มันก็ไม่ใช่ชีวิตจริงของเขา หลังจากนั้นเมื่ออดีตสารวัตรอาคาริเขารู้แบบนั้นเข้า เขาก็ได้ทำลายไอ้เจ้าโลกกระดาษจอมปลอมนั่นลง พร้อมกับได้กลับสู่โลกความจริงที่ตัวตนของเขานั้นเป็นแค่เพียงคนขี้แพ้ตกงาน ที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริงอันแสนเจ็บปวดทุกอย่าง แต่ทว่าทันทีที่เขาสามารถออกมาจากโลกกระดาษได้แล้วนั้น เขาก็ได้พบกับภาพบ้านเมืองที่พังพินาศอันไร้ซึ่งผู้คน ซึ่งในขณะที่อดีตสารวัตรอาคาริเขากำลังช็อกอยู่กับสิ่งที่เห็นนั้น ซากิจังที่สบโอกาส เธอก็ได้อาศัยใช้จังหวะนั้นหวังที่จะหนี แต่ทว่ายังไม่ทันที่เธอจะหนีไปไหนได้ไกล มานิวะเขาก็ได้ปรากฏตัวออกมาขวางเธอเอาไว้เสียก่อน พร้อมกับได้อธิบายความจริงทั้งหมดให้ทุกคนฟัง ว่าความกลัวของซากิจังมันได้สร้างโชเนนแบทขึ้นมาเมื่อ 10 ปีก่อน จนมันได้กลายมาเป็นต้นเหตุของหายนะทั้งหมด ซึ่งทันทีที่เจ้ามารุมิมันได้ยินแบบนั้นเข้า มันที่อยากจะปกป้องซากิจังก็ได้โจมตีเข้าใส่มานิวะ พร้อมกับได้บอกว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นความผิดของไอ้เจ้าโชเนนแบทแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งมานิวะเขาก็ได้เล่าความจริงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 10 ปีก่อนให้เจ้ามารุมิฟัง ว่าซากิจังเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้เจ้ามารุมิมันต้องตายไปในวันนั้น แต่ทว่าด้วยความที่เธอกลัวว่าจะถูกพ่อทำโทษ เธอจึงได้แต่งเรื่องขึ้นมาว่าตัวเองถูกทำร้ายโดยชายสวมโรลเลอร์เบลดที่มีไม้เบสบอลเป็นอาวุธ เพื่อหลอกให้ทุกคนเชื่อว่าเธอต่างหากที่ตกเป็นเหยื่อผู้น่าสงสาร และการที่เจ้ามารุมิมันต้องมาตายมันก็ไม่ใช่ความผิดของเธอ ซึ่งถึงแม้ว่าพ่อของซากิจังเขาจะรู้ความจริงทั้งหมดตั้งแต่แรก แต่เขาก็พยายามทุกวิถีทางที่จะหาตัวคนร้ายเพื่อทำให้ลูกสาวของเขาสบายใจ เพราะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้เขาเฝ้าตำหนิตัวเองมาโดยตลอดที่เข้มงวดเกินไป จนเป็นสาเหตุที่ทำให้ซากิจังเธอต้องกลายไปเป็นคนเก็บกด ซึ่งไม้เบสบอลอันนี้ของพ่อเธอนั้น มันก็คือสัญลักษณ์แห่งการไถ่บาปของเขานั่นเอง หลังสิ้นประโยคนั้นไอ้เจ้าโชเนนแบทและมานิวะพวกเขาทั้งสองก็ได้พุ่งเข้าไปปะทะกัน โดยหวังที่จะจัดการอีกฝ่ายเพื่อยุติเรื่องวุ่นๆทั้งหมดนี้ซะ แต่ทว่าพอหมดบทตัวประกอบแล้ว มานิวะที่ครอบครองดาบแห่งสัจจะอันยิ่งใหญ่ เขาก็ถูกไอ้เจ้าโชเนนแบทตบลงไปนอนกองอยู่กับพื้นในพริบตา จนทำให้เจ้ามารุมิมันจำเป็นที่จะต้องเข้ามาขวางโชเนนแบทเอาไว้ เพื่อเปิดโอกาสให้ซากิจังเธอได้หนี ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เจ้ามารุมิถูกโชเนนแบทดูดกลืนเข้าไปหลอมรวมเป็นร่างเดียวกัน และนั่นมันก็ไม่ได้ส่งผลดีเลยแม้แต่น้อยเพราะเมื่ออารมณ์สองขั้วอย่างเจ้ามารุมิและโชเนนแบทมาได้เข้าปะทะกัน มันก็ได้ก่อให้เกิดเป็นความฟุ้งซ่านที่ทำให้ไอ้เจ้าโชเนนแบทมันขยายตัวใหญ่ขึ้นปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง จนในท้ายที่สุดมันก็ไม่มีใครที่จะสามารถหนีไอ้เจ้าโชเนนแบทไปได้พ้น ซึ่งนั่นมันก็รวมไปถึงซากิจังด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นเมื่อซากิจังเธอถูกโชเนนแบทดูดกลืนเข้าไปแล้ว เธอก็ได้หวนกลับไปในอดีตเมื่อ 10 ปีก่อน ในตอนที่เธอนั้นได้พาเจ้ามารุมิไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ก่อนที่จู่ๆซากิจังเธอจะเกิดปวดท้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน และปล่อยสายจูงจนเป็นเหตุที่ทำให้เจ้ามารุมิมันถูกรถชนตายไปต่อหน้าต่อตาของเธอ แต่ทว่าทันทีที่ซากิจังเธอเห็นแบบนั้นเข้า ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของเธอนั้น มันกลับไม่ใช่ความรู้สึกผิดหรือเสียใจ แต่มันคือความหวาดกลัว เธอหวาดกลัวและหวาดระแวงกับอนาคตที่มองไม่เห็นว่าถ้าหากพ่อของเธอเขารู้เรื่องนี้เข้า เธอจะถูกเขาทำโทษหรือโดนดุด่าอะไรบ้าง ซึ่งด้วยความกลัวนั่นเอง มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ซากิจังในวัยเด็ก เธอได้สร้างโชเนนแบทขึ้นมาเพื่อกล่าวโทษและรับผิดแทนตัวเอง ซึ่งทันทีที่ซากิจังในวัยผู้ใหญ่เธอเห็นแบบนั้นเข้า เธอก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ และได้รีบวิ่งเข้าไปโผกอดซากศพของเจ้ามารุมิด้วยความรู้สึกผิด พร้อมกับได้เผชิญหน้ากับความจริงด้วยการกล่าวขอโทษด้วยความสำนึก เหมือนอย่างที่เธอควรจะทำมาตั้งแต่แรก หลังสิ้นประโยคนั้นของซากิจัง โชเนนแบทที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันก็ได้หายไปพร้อมกับแสงยามเย็นของวันนั้น หลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันได้จบลง ตัวหนังก็จะได้ restart มาให้เราเห็นกับภาพเหมือนอย่างตอนต้นเรื่อง ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายในเมืองใหญ่โดยมีผู้คนมากมายเดินสวนกันพัลวัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือหรือไม่ก็คุยเรื่องงาน โดยมีสีหน้าที่อึดอัดและเบื่อหน่ายกับชีวิตเต็มทน จะแตกต่างก็แค่เพียงในตอนนี้มันมีตัวการ์ตูนแมวสุดน่ารักมาเป็นขวัญใจของเหล่าผู้คนแทนเจ้ามารุมิแล้ว ส่วนทางด้านของอดีตสารวัตรอาคาริเขาก็กลับไปทำงานเป็นรปภ.เฝ้าไซต์งานก่อสร้างเหมือนเดิม ส่วนซากิจังเธอก็ได้ให้อภัยตัวเองและพ่อของเธอพร้อมกับได้เผชิญหน้ากับความจริงในสิ่งที่มันเป็นและเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปเหมือนกับเหล่าเหยื่อคนอื่นๆที่เหลืออีกทั้งหมด แต่ทว่านั้นไม่ใช่กับมานิวะ เพราะในตอนนี้เขาได้ครอบครองสูตรคำนวณวันโลกาวินาศที่เขาได้รับสืบทอดมาให้คิดคำนวณต่อจากท่านผู้เฒ่า ซึ่งความจริงแล้วท่านผู้เฒ่าคนนั้น เขาก็คือคนที่เคยผ่านสงครามแห่งจิตใจแบบมานิวะมาก่อน ซึ่งถ้าหากจะว่ากันตามจริงแล้ว ท่านผู้เฒ่าเขาก็คงจะเปรียบเสมือนกับเหล่าผู้อาวุโสทั่วไปที่ผ่านโลกนี้มาจนชินชา และคอยเฝ้าดูสถานการณ์ทุกอย่างเพื่อรอให้ทุกสิ่งวนกลับมาสู่จุดเดิมอีกครั้ง ซึ่งพอเมื่อมานิวะเขาสามารถถอดรหัสจากสูตรคำนวณได้สำเร็จ มันก็ทำให้เขาได้พบกับความจริงสุดช็อกว่าในอนาคตมันก็ยังจะมีเหตุการณ์แบบเดียวกับโชเนนแบทเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ตราบใดที่สังคมยังถูกครอบงำด้วยความกดดันจากโลกอันหนักอึ้งที่บีบคั้นให้ผู้คนต้องหวาดระแวงกับสิ่งต่างๆทั้งภายนอกและภายใน ไม่ว่าจะเป็นเหล่าผู้คนที่สวมหน้ากากเข้าหากันเพื่อล้วงความลับของคนอื่นและหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ชีวิตอันไร้ซึ่งความหวังที่ค่อยๆผลักให้เราออกจากเส้นทางที่ฝันไปทีละน้อย และสุดท้ายก็คือนิสัยแย่ๆบางอย่าง ที่เราพยายามจะลบมันออกไปจากตัวหรือกดไม่ให้มันโผล่ออกมา ซึ่งถ้าหากเราลองมองดูให้ดีๆแล้ว โลกใบนี้มันก็คงจะเปรียบเสมือนกับภาชนะชั้นดีที่ใช้บ่มเพาะให้เกิดจิตใจอันพิกลและให้กำเนิดปีศาจตนใหม่แบบโชเนนแบทขึ้นมาอย่างไม่รู้จักจบสิ้น และหนังเรื่อง Paranoid Agent ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหน ผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย และขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ